ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องผมอีกแล้วนะครับ likechannel r15 นะครับ อ่าวันนี้เรามีกิจกรรมที่จะไปทำกันนะครับ ก็คือการขับแกร็บนะครับ อ่าผมไม่ค่อยได้ขับประจำนะครับ ก็นานๆออกมาขับนะครับ เราก็จะขับประมาณสองชั่วโมงครับ ก็มาดูกันว่าสองชั่วโมงจะได้กี่งาน ระดับของผมนะครับก็คือล่างสุดเลยนะครับ Grab Bike นะครับ ตอนนี้น้ำมันหมดครับกำลังจะไปที่ปั๊มนะครับ เพื่อไปเติมน้ำมัน เราก็จะเติมน้ำมันสักประมาณหกสิบบาทพอนะครับ <laughs> วันนี้ก็รถไม่ค่อยเยอะครับ เราจะไปขับกันแถวๆอ่าโรบินสันศรีราชานะครับ อ๋อ มีรถ โอเคครับ ไฟเขียวแล้ว <laughs> ก็ขับรถชมวิวไปเรื่อยๆครับ <laughs> โอ้ เก้าหนึ่ง เอาเก้าหนึ่ง ห้าสิบบาทพี่ ขอบคุณครับ โอเคครับ เติมน้ำมันเสร็จเราก็เดินทางต่อครับ ไปเรื่อยๆครับ <laughs> ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วประมาณ ห้านาทีครับ ก็ยังไม่มีงานเข้านะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ รอไปเรื่อยๆ ก็ต้องไปรอลุ้นอีกทีว่าแถวๆอ่า โรบินสันศรีราชาเขาจะมีงานให้ไหม เพราะว่าเครดิตผมก็มีประมาณ สี่ร้อยหกสิบหก บาทนะครับ รถไฟหรือเปล่า ข้างหน้าเป็นทางรถไฟครับ เขาน่าจะ น่าจะเพิ่งมีรถไฟวิ่งผ่านไป <laughs> ก็หลังๆมานี่ที่ผมมารับปากว่าจะทำคลิปทุกวัน แต่ก็ทำไม่ได้ครับ คือติดงานครับช่วงสองวันที่ผ่านมาติดงาน แต่วันนี้ว่างก็เลยเข้ามาทำคลิปครับ ก็ต่อไปก็อาจจะเป็นคลิปขับแกร็บเลยก็ได้ครับ <laughs> ครับตอนนี้งานก็เข้ามาแล้วครับหนึ่งออเดอร์นะครับ เป็นร้านนมสดป้ายแดงนะครับ เก้ากิโล โอเคครับ ตอนนี้ร้านก็อยู่ใกล้ๆข้างหน้านะครับ ก็เราจะเดินทางไปรับกันเลยครับ
ครับ เมื่อมาถึงร้านก็อย่าลืม อ่า เช็คดูเมนูอาหารด้วยนะครับ แล้วก็กด อ่า ฉันมาถึงแล้วด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็กำลังดูรายละเอียดของอาหารที่ลูกค้าสั่งนะครับ
โอเคครับ
ครับ ลูกค้าก็พิมพ์แชทมานะครับว่า อ่า โอนเงินให้เราได้ไหมนะครับ เราก็ตอบว่าโอนได้นะครับ ก็จะพิมพ์ตอบไปให้ลูกค้านะครับ
โอเคครับ ตะกี้เราก็รับอาหารมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปนะครับ ตามกฎระเบียบแกร็บที่เขาได้กำหนดไปนะครับ ก็ตอนนี้ก็เดินทางไปส่งอาหารลูกค้าเลยนะครับ ลูกค้าคนแรกนะครับ ก็ อยู่ไม่ไกลนะครับ อันนี้มันเป็นงานแมทนะครับ ก็คือรับจากร้านหนึ่งนะครับ ก็ไปส่งอีกสองลูกค้านะครับ ก็ <laughs> เหนื่อยนิดนึง ก็ไม่เป็นไรครับ
เลี้ยวซ้ายหลังสี่แยกมุ่งหน้าแล้วหมายเลขทางด้านซ้ายไปยังเก้ากิโล
เราก็จะไปตาม Google Map ครับ ก็ใครที่ ขับใหม่ๆครับ ก็ต้องดู Google Map ผมก็ยังดู Google Map เลย พอใกล้ถึงลูกค้าเราก็ค่อยแบบโทรคุยรายละเอียดกับลูกค้านะครับ ถ้าเกิดเราไม่รู้จริงๆ ก็คุยสอบถามลูกค้าเลยนะครับ
ถนนเจิมจอมพล
แล้วก็ ไม่ต้องไปตามแผนที่มากครับ <laughs> อันไหนที่เรา
เลี้ยวซ้ายไป
พอรู้ลัดเลาะเราก็ลัดเลาะไป
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนเจิมจอมพล เลี้ยวซ้ายไปยังถนนเจิมจอมพลแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเจิมจอมพล
โอ้ตาย อ๋อ ลืมลืมลืม จำได้แหละ ลืม เราต้อง เข้าตรงไหนวะ น่าจะเข้าตรงนี้หรือเปล่าวะ จำไม่ได้ เราก็เลาะไปตรงนี้ครับ
หน้าทางตรงจุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
ครับพอมาถึงแล้วก็อย่าลืมโทรถามลูกค้าด้วยนะครับ อ่าก่อนที่จะกดจบงานนะครับว่าลูกค้าอยู่ตรงไหนนะครับอยู่อ่าจุดไหนนะครับเราจะได้ไปส่งของให้ลูกค้าได้ถูกจุดนะครับ
ฉันมาถึงแล้วก็ส่งลูกค้าเรียบร้อยเลยนะครับ ก็ไปออเดอร์ที่สองนะครับ เอ้ย หาย <laughs> แล้วก็ดูออเดอร์ที่สองครับ ออเดอร์ที่สอง ไปเลยครับ
หน้าทางตะวันออกเฉียงใต้ไปตามถนนเจิมจอมพลเข้าสู่ถนนหมายเลขสามแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสาม
ใครที่มาขับก็เตรียมถุงไม้ถุงมือมาด้วยนะครับ จะได้ ไม่ร้อนมือกัน ผมก็เตรียมมาครับ แต่ว่าไม่ได้ใส่ รู้สึกว่าอากาศวันนี้มัน
เลี้ยวขวาใน
ก็ไม่ได้ร้อนมากครับ
ราชาจอมยัน อีกร้อยเมตร
ก็ลูกค้าอีกคนไม่รู้ว่าเป็นคนต่างชาติหรือเปล่าครับ คนจีนหรือเปล่า เห็นเป็นมันขึ้นชื่อเป็นภาษาจีนนะครับ เขาบอก เขาบอกโอน โอนได้ไหม เขาบอก
ขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ครับ ก็เมื่อกี้ก็ส่งอาหารลูกค้าเสร็จแล้วนะครับ เป็น
ซ้ายไป
เป็น
หมายเลขสาม
เด็กนักเรียนนะครับ ก็เขาก็โอนผ่านบัญชีธนาคารนะครับ
หมายเลขสาม
ตอนแรกคิดนึกว่าเป็นคนจีนแต่ไม่น่าใช่ครับ ครับ แล้วก็ไปรอออเดอร์นะครับที่แถวแถวโรบินสันนะครับ ข้างในโรบินสันแหละลองไปรอดูว่าจะมีออเดอร์เข้ามาไหมครับ เมื่อกี้เราก็ได้ค่าส่งอาหารไปห้าสิบสองบาทนะครับ เหมือนฝนมันรินนะครับ <laughs> ตอนแรกก็นึกว่าอากาศจะแบบแดดไม่แรงมาก ที่ไหนได้เหมือนฝนรินเลย เดี๋ยวไปรอกับพวกพี่ๆเขานะครับ
เลี้ยวซ้าย
ที่
ราชานครสองแล้วเลี้ยวซ้าย
อ่า โรบินสันนะครับ
ราชานคร
เดี๋ยวลองขี่อ้อมๆดูก่อน ค่อยมาจอดก็ได้ เผื่อจะได้งาน
ร้อยเมตรกลับรถที่ถนนชนะสามสอง
แต่เมื่อกี้ก็โดนงานแมทไปสองออเดอร์
ผ่านตลาดจินดาภา
ครับ หลังจากที่ขี่รถหางาน รองานเด็กมาประมาณเกือบสิบกว่านาทีนะครับ <laughs> ก็ยังไม่มีงานเข้ามาสักงานเลยครับ ก็
ซ้าย
ตอนนี้ก็จะถึงที่พักแล้วครับ ก็จะถึงบ้านผมแล้วนะครับ
ผ่านตลาดจินดาภาช็อปเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหกร้อยแปดทางด้านซ้าย
ก็เฉลี่ยเวลาแล้ว ผมออกไปขับ ก็ประมาณชั่วโมงครึ่งครับ ไม่ถึงสองชั่วโมงครับ ตอนนี้ก็ขอกลับดีกว่า เพราะว่าฝนเหมือนจะตกนะครับ
ทางด้านซ้าย
ก็คลิปนี้ก็ต้องขอลาไป
เลี้ยวซ้ายหลังสี่แยกบริษัท
เท่านี้ก่อนนะครับ ใครที่ดู
ซ้าย
คลิปอยู่ก็ช่วยกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมานะครับ ก็พรุ่งนี้ก็อาจจะมาถ่ายคลิปขับแกร็บเหมือนเดิมนั่นแหละครับ <laughs> พรุ่งนี้น่าจะว่างครับ ขอลาไปก่อนครับ คลิปนี้สวัสดีครับ